นี่นะทุกคนเราจะให้มัน โอ้ย ทุกคน
What?
มันกินไปแล้ว
What the
มันตะครุบเมื่อตะกี้มันกินไปแล้ว กินไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SAYRUNG channel วันนี้นะทุกคนคือเราเห็นใน TikTok นะ เขาแบบเขากินข้าวปุกงานะทุกคนมันฮิตอยู่นะ เราแบบเราเพิ่งเห็นคลิปหนึ่งมาแล้วก็เราสั่งเลยทุกคน เราสั่งไป500กรัมนะทุกคน แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจว่าหน้าปกเราเขียนกิโลนะ เพราะว่ามันจะได้ดูเยอะๆ นี่ทุกคนเราสั่งแบบ ข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวดำนะทุกคนไม่ใช่ข้าวเหนียวขาว ข้าวปุกงา ทั้งหมด 4 ชิ้นชิ้นละ100 กรัม แล้วก็เขาแถมอันนี้มาให้ด้วยทุกคน เป็นน้ำตาล ไทร สีแบบสี น้ำตาลไตร แล้วก็งาคั่ว ดูหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะ นี่ ทั้งหมดนี้เราซื้อมาในราคา 14 บาทจาก Shopee แต่มันแพงกว่านั้นนะทุกคนแต่ว่าเราได้ส่วนลด แล้วก็เราจะมากินกับ นมข้นทุกคนนี่เราเพิ่งซื้อมาเลย นมข้นคาร์เนชั่น นี่แบบนี้นะทุกคน ทุกคนนี่ข้าวปุกงานะ เป็นเราสั่งมาแบบข้าวปุกงา สีดำเขาซีลมาให้เราด้วยทุกคนคือเราได้แล้วเรามาแบบอัดคลิปเลย นี่ ทุกคน หน้าตาของมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ข้าวปุกงา มันเป็นข้าวเหนียวทำไหมเราก็ไม่แน่ใจอันละ100 กรัมนะทุกคนนี่ มันเป็นของภาคเหนือทุกคนนี่ หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะ และเราจะเอาไปจี่กับ เราไปจี่มันเลยดีไหมทุกคน เพื่อแบบเป็นคอนเทนต์นะทุกคนนี่4 ชิ้น ชิ้นละ100 กรัม นี่ทุกคน เราจะเอามันไปฉี่ ทั้งหมดเลยทุกคนอุ้ยทุกคน มัน5 อัน 1 2 3 4 5 5 อันนะทุกคน นี่ทุกคน เราจะเอามันไปนาบเลย ก็แบบตอนที่เราเห็นใน TikTok นะทุกคนก็แบบเอาแบบนี้เลย นี่ เอามานาบแบบนี้เลยทุกคน เปิดไฟอ่อนๆนะ มันจะได้ไม่ไหม้ ที่เราเห็นนะเขาแบบเขาเอาใบตอง นี่กระทะเชฟรอนนะทุกคน ทุกคนคือแบบเราเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบเขาต้องเอาแบบ ตั้งใบกล้วยไหมที่เราเห็นใน TikTok คือเขาเอาใบกล้วยลงไปด้วยนะทุกคน แล้วก็รู้ว่าเราต้องเอาแบบ นี้เลยทุกคน เราต้องเอาแนบกระทะเลย นี่ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันเลยนะทุกคน เห็นไหม คือแบบมันมี 5 อันใช่ไหม แต่ว่าเราย่างแค่ 3 อัน เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานมากนะทุกคน แล้วก็ นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ทุกคน รสชาติมันจะ จืดๆ รสชาติมันแบบจืดๆนะทุกคน นี่เราให้ดูใกล้ๆ หน้าตามันก็ประมาณนี้ ทุกคนมันหอมใบตองมากเลย หน้าตาของมันก็จะจืดๆ เราลองราดนมลงไปดูนะทุกคน ทุกคนเราลองราดนมไปดูนะ โอ้ทุกคนนมมันไม่ออก นี่ทุกคน อุ้ยร้อน ร้อนจะบอกว่าร้อนแล้ว กินกับนมแล้วอร่อยขึ้นทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินกับสิ่งนี้นะทุกคน ที่เขาแถมให้มาเนี่ย โรยลงไปเลย ก็แถมให้เรามาทุกคน
ว้าว
หอมหอมเหนียวเหนียวทุกคน คือทุกคนมันจะหอมงาคั่วทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะราดนมข้นลงไป อุ้ยทุกคน มันไม่หล่นเลยอ่ะ นี่ขนาดเราแบบ นี่ทุกคน เราพยายามเขย่าอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมากินกันทุกคน นี่ น่ากินมากเลยทุกคน จะบอกว่า เหนียว เหนียว แบบ อันนี้นะ รสชาติเหนียว นุ่ม แล้วก็กรอบ แล้วก็ หอมใบตองที่เราไปปิ้งกับใบตองอ่ะทุกคนหอมใบตองมากเลย ควรกินกับนมข้นจริงๆทุกคน นี่ เพราะว่า มันจืดนะทุกคน มันจืด มันจืดมาก ถ้าเรามากินกับนมข้นคือมันจืดมากเลยทุกคนนี่ อร่อย อร่อยมากทุกคน ชิมนมข้นเยอะๆเพราะมันจืด คือมันอร่อยมากทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะทุกคนคือเราทำตั้ง3อันเลย นี่แต่ว่า มันกินไม่หมดนะทุกคนเพราะแล้วก็เรารีบด้วย นมข้นหวานกับนมข้นหวานอร่อยมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามกดไลค์ติดตามบ๊ายบาย